จากกรณีปัจจุบันประเทศจีนกำลังเผชิญกับวิกฤตประชากรเกิดใหม่ลดลงต่ำสุดในรอบ 60 ปี โดยอัตราการเกิดลดลงเหลือเพียง 6.77 คนต่อประชากร 1,000 คน ซึ่งต่ำสุดในประวัติการณ์จาก 7.52 คนในปี 2021 โดยการลดลงนี้หลายฝ่ายกังวลว่าอาจมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อเศรษฐกิจจีนและเศรษฐกิจโลกในอนาคต ซึ่งทำให้ภาคส่วนต่างๆของจีนพยายามที่จะผลักดันนโยบายที่จะกระตุ้นให้ชาวจีนต้องการสร้างครอบครัวหรือมีลูกมากขึ้น เช่น มณฑลเสฉวนที่แก้กฎหมายอนุญาตให้คู่รักมีลูกได้โดยไม่ต้องแต่งงาน ล่าสุดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ทาง Trip.com Group บริษัทเอเจนซี่ด้านการท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลก ซึ่งมีฐานหลักอยู่ในประเทศจีน ได้ออกมาประกาศว่าจะจ่ายเงินให้กับพนักงาน 50,000 หยวน หรือราวๆ 250,000 บาทต่อการมีลูก1คน โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป โดยเงิน 50,000 หยวนนี้ บริษัทจะจ่ายเป็นเงินสดปีละ 10,000 หยวน หรือราวๆ 50,000 บาทเป็นเวลา 5 ปี อีกทั้งทางบริษัทยังระบุว่านโยบายนี้มีผลกับพนักงานของบริษัททุกคน ไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่สาขาไหนบนโลกนี้ก็ตาม และคาดว่านโยบายนี้จะใช้งบของบริษัทประมาณ 1,000 ล้านหยวน หรือราวๆ 5,000 ล้านบาท ทางด้านเจมส์เหลียง ประธานบริหารของ Trip.com ได้ออกมาแถลงการว่า ผมเสนอแนะเสมอว่ารัฐบาลควรให้เงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวที่มีลูก โดยเฉพาะลูกหลายคน เพื่อช่วยให้คนหนุ่มสาวจำนวนมากขึ้น บรรลุความปรารถนาที่จะมีลูกหลายคน อีกทั้งบริษัทต่างๆ ยังสามารถมีบทบาทในขีดความสามารถของตนเองในการสร้างบรรยากาศที่เอื้ออำนวยให้พนักงานอยากมีลูก